สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องนัว 168 Amulet ซึ่งช่องของเราภูมิใจนำเสนอ วัตถุมงคลแนวเครื่องรางของขลังที่ร้อนแรงที่สุดแห่งยุค สวนกระแสยุคโควิดอย่างแท้จริงเลยนะครับ นั่นก็คือ มีดหมอ เทพศาสตราหลวงพ่อพัฒน์ปุญญกาโม วัดห้วยด้วนจังหวัดนครสวรรค์ หรือพระครูนิวิฐปุญญากร ซึ่งท่านเป็นศิษย์ของหลวงปู่เทศวัดสะทะเล และหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ วัตถุมงคลของท่านนะครับ มีด้วยกันมากมายหลายชนิดนะครับ ซึ่งล้วนแล้วแต่มีพุทธคุณสูงด้วยกันทั้งสิ้นนะครับ แต่เป็นที่สอดแสวงหา ของนักสะสมของลูกศิษย์ลูกหานะครับ ที่นำไปใช้แล้วมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายนะครับ เรียกได้ว่าพุทธคุณครอบจักรวาลจริงๆนะครับ นั่นก็คือมีดหมอของท่านนั่นเองนะครับ หลวงพ่อพัฒน์นะครับเกิดเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2465 นะครับ ปัจจุบันนะครับอายุ 100 ปีนะครับ ท่านยังคงแข็งแรงนะครับเพื่อนๆนะครับ คลิปนี้ก็เช่นเคยนะครับ เราก็จะมีนะครับสาระเกี่ยวกับมีดนะครับ มาให้เพื่อนๆนะครับได้นะครับศึกษาเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ รวมทั้งมีมีดสวยๆนะครับแบ่งปันให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครที่มองหาอยู่นะครับ แอดไลน์เข้ามาเลยนะครับ 0970195618 นะครับ ใต้คลิปนะครับเราก็ลงเบอร์โทรไว้อยู่แล้วนะครับเพื่อนๆหรือโทรโดยตรงนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วแอดมินมีงานประจำนะครับ มีงานทำ หลายๆอย่างนะครับ อาจจะไม่สะดวกรับสายนะครับ เพื่อนๆก็แอดไลน์กันเข้ามานะครับ หรือนะครับติดต่อไปที่ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็คือเป็นช่องทางที่สำคัญเลยนะครับเพื่อนๆ เพราะว่าต่อไปในไลน์อาจจะรับคนเข้ามาอีกนะครับ รับเพื่อนเข้ามา ได้ไม่เยอะนะครับ เพราะว่าไลน์มีขีดจำกัดอยู่ แต่ Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ สามารถเข้าไปนะครับ ดูนะครับว่ามีมีดเล่มไหน หรือวัตถุมงคลชิ้นใดนะครับที่ นะครับยัง นะครับพอมีให้แบ่งปันนะครับ ยังไม่ปิดนะครับ อันไหนปิดก็จะปิดนะครับ อันไหนที่ยังไม่ปิดก็นะครับ ก็จะนี่เลยนะครับ ก็จะไม่มีกากบาทนะครับเนี่ย นะครับเพื่อนๆนะครับ พร้อมกับสาระดีๆมากมายนะครับ ลงโค้ดเก๊แท้อะไรพวกนี้นี่ สามารถเข้าไปศึกษาได้ใน Facebook Fanpage นะครับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็จะมีแอดมินใจดีนะครับรอ นะครับให้เพื่อนๆนะครับได้ นะครับทำการซื้อขายได้ปกตินะครับเพื่อนๆนะครับ จดจำไว้เลยนะครับ นี่เลยนะครับ คลิปนี้ก็นะครับ เดี๋ยวเราจะมา พบกับนี่เลยนะครับ อันนี้เอามาโชว์นะครับเพื่อนๆนะครับ ขออนุญาตโชว์นะครับเพื่อนๆนี่คือพระบูชานะครับ เขาเรียกว่าเพชรกับนะครับ ปี 60 นะครับเพื่อนๆนะครับ มีรอยจานที่เนี่ยสังคติด้วยนะครับเพื่อนๆสภาพสวยงามมากนะครับ ถือว่าเป็น ของดีปีลึกนะครับหายากมากนะครับเพื่อนๆนะครับ ข้างล่างนี่นะครับมวลสาร อันนี้เอามาโชว์นะครับเพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางในการสะสมนะครับ ไม่ต้องถามราคานะครับเพราะว่า นะครับแอดมิน อยากไว้บูชาบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับถ้ามีเจออีกนะครับแอดมินจะลงโพสต์นะครับแล้วก็แบ่งปันให้กับเพื่อนๆแน่นอนนะครับจะไม่เก็บไว้ นะครับ2องค์3องค์ไม่เก็บนะครับก็จะแบ่งปันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับแล้วก็พระบูชารุ่นหอระฆังปี 60 นะครับก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับสร้างเพียง 99 องค์นะครับ พิธีดีที่สุดแหละครับก็หอระฆังนั่นแหละครับ ปลุกเสก4วาระกับเบียงไตรมาสยังมีให้แบ่งปันนะครับเพื่อนๆนะครับสภาพสวยกล่องเดิมนะครับ ส่วนองค์นี้นี่ก็ปี 60 เช่นกันแต่ก็ขอเก็บไว้ก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับไว้บูชานะครับ ส่วนใครที่นะครับมองหาของดีของเบานะครับทักกันมาเยอะนะครับก็ผมก็แนะนำเช่นเคยนะครับก็คือ มีดปี 64 นั่นเองนะครับก็ยังมีมีดปากกาเหลืออยู่แค่ น่าจะ2เล่มนะครับแล้วก็ด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณนะครับ ไม่แพงนะครับเพื่อน แล้วเป็นมีดแท้ขอให้แท้นี่ศักดิ์สิทธิ์หมดนะครับใครที่ นะครับยุคนี้นะครับอยากจะมีมีดของหลวงพ่อไว้บูชา เพื่อนะครับเพื่อความเปลี่ยนแปลงของชีวิตที่ดีขึ้นนะครับผมบอกเลยนะครับถ้าศรัทธาจริงนะครับมีศรัทธาจริงๆนี่เอาไปบูชานี่ เปลี่ยนชีวิต ได้นะครับหลายท่านนะครับคุยกับผมเรื่องนี้นี่ขนลุกขนชันนะครับคุยถูกคอมากนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับถึงจะเป็นปี 64 นะครับแต่ก็สวยงามนะครับเพื่อนๆนะครับ มีเข้ามาอีกหนึ่งดอกนะครับ ปิดไปแล้ว1ดอกมีเข้ามาอีก1ดอกวันนี้นะครับเพื่อนๆหมายเลข10ครับนะครับ สร้าง 99 ดอกเท่านั้นนะครับหอระฆังปี 60 ใครที่สนใจข้อมูลก็เข้าไปดูในไทม์ไลน์หรือ Facebook Fanpage นะครับหรือ ทักเข้ามาใน LINE ของแอดมินได้เลยนะครับเพื่อนๆว่าเจ๋งขนาดไหนนะครับรุ่นนี้นะครับแล้วก็สาริกาก็นะครับ เวลาไม่มีก็ถามหากันจังนะครับตอนนี้ผมตัดมาเยอะนะครับผมไม่รีบนะครับผมก็เก็บของผมอย่างนี้นะครับก็มีคนทักไปเรื่อยแต่เพียงแต่อยากจะบอกนะครับเผื่อใครๆที่ ดูคลิปที่ ดูคลิปอื่นแล้วไม่รู้ว่ามีนะครับสาริกานะครับปี 64นะครับด้ามแกะท้าวเวสสุวรรณเนี่ยปกติด้ามจำปีก็หายากอยู่แล้วนะครับถ้าด้ามแกะอย่างนี้ก็นี่เลยนะครับหายากกว่านะครับ ส่วนของดีปีลึกก็ นี่เลยครับ มีดทรงปลาหมอรุ่นแรกปี 61 นะครับเพื่อนๆด้ามและฝักทำจากไม้เสาศาลาเก่าหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะครับ โอ้โหแค่นี้ก็ สุดยอดแล้วครับเพื่อนๆนะครับยังมีแบ่งปันอยู่2เล่มนะครับ ต่อไปนะครับก็นี่เลยนะครับของเด็ดสำหรับ นะครับคลิปนี้นะครับ5นิ้วใบเหล็กน้ำพีนะครับเพื่อนๆนะครับดำ สวยงามนะครับ เป็นมีดเก่าเก็บนะครับรุ่นนี้ ชื่อรุ่นว่าวชิราวุธนะครับเพื่อนๆนี่นะครับพิเศษตรงนี้นะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆนี่นะครับ วชิราวุธนะครับหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกาโมนะครับ เป็นใบเหล็กน้ำพีนะครับจำนวนการสร้างนะครับเพื่อนๆลายน่องสิง นะครับนี่หมายเลขนะครับ28นะครับ ใช่นะครับ หมายเลข28นะครับเพื่อนๆนะครับ สวยงามมากนะครับ จำนวนการสร้างเพียง99เล่มเท่านั้นนะครับ ใบเหล็กน้ำพีนะครับออกปี61นะครับวชิราวุธนะครับปลุกเสก9วาระ9พระอารามหลวงนะครับ9วัด9พระอารามดีกว่านะครับ9วาระ9พระอารามนะครับประมาณนั้น นะครับ ปลุกเสกปี61นะครับปลุกเสกกันแบบโอ้โหเยอะมากยาวนานมากนะครับ ผมบอกเลยว่าเล่มนี้เป็นเล่มแรกที่ผมได้จับนะครับผมเคยเห็นอยู่ผ่านตาไม่เกิน5เล่มนะครับไม่มีใครปล่อยนะครับ อย่างดีก็เอามาอวดกันนะครับมีแล้วเท่นะครับมีแล้วสุดนะครับก็คือแบบนี้เลยนะครับ ก็อวดกันจังเลยนะครับผมก็ ถามราคาก็ไม่เปิดนะครับจน นะครับสามารถบุกได้มาก็คือเล่มนี้นะครับ เล่มแรกที่ได้จับสัมผัสจริงๆนะครับ ผมเคยเอามา ลง แบ่งปันอยู่ใน ไทม์ไลน์ก็จะเป็น 2.5 นิ้วเท่านั้นนะครับ ตอนนั้นก็น่าจะเคยผ่านมือผมประมาณสัก 3-4 เล่มแค่นั้นนะครับ ขณะนั้นก็ยัง ว่าหาง่ายและก็ยังยากนะครับแบบนี้นี่เล่มแรกจริงๆนะครับ วชิราวุธปี 61 นะครับ มวลสารยังไงนั้นไปดูได้นะครับสุดๆนะครับเล่มนี้สุดๆจริงๆผมบอกเลยว่าสุดๆในคลิปนี้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับใบเหล็กน้ำพี เหล็กน้ำพีนี่นะครับ ตามโบราณเขาบอกว่านะครับเป็นเหล็ก ทนสิทธิ์นะครับมีดีในตัวนะครับก็คือเป็นรองแค่เหล็กไหลเท่านั้นนะครับการที่จะเอาเหล็กน้ำพี มา ทำเป็นอาวุธเป็นมีดเป็นอะไรอย่างนี้นี่ ต้องใช้วิธีการบวงสรวงนะครับ บวงสรวงเทพเจดานะครับเขาบอกว่าเป็นแร่ที่ มี เทวดา นะครับรักษาอยู่นะครับ ดังนั้นการจะเอามาใช้นี่จะต้องทำพิธีนะครับไม่ใช่ทำกันได้ง่ายๆนะครับแล้วเหล็กน้ำพีที่ นะครับมีชื่อเสียงเป็นเหล็กน้ำพีเนื้อดีก็อยู่ที่อุตรดิตถ์เท่านั้นนะครับเพื่อนๆซึ่งของวัดห้วยด้วนนี่ นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเอามาจากนั้นนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะครับ เป็นเหล็ก ที่มีดีในตัวนะครับ เป็นเหล็กที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับเป็นน้องๆเหล็กไหลเท่านั้นเองนะครับเป็นรองแค่เหล็กไหลเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับใครที่สนใจนะครับ ถ้าเป็นเหล็กน้ำพีแล้วเป็นด้ามงาฝักงาถือว่าเป็นสุดยอดของสายนี้นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตอนนี้ก็คือแค่ นะครับเหล็กน้ำพีแล้วก็ด้ามไม้ฝักไม้นี่99เล่มนะครับไปหาให้ได้ก่อนนะครับ บางคนเห็นแล้วชอบโอ้โหอยากได้นะครับบางทีนะมีเงินเป็นหมื่น ก็เช่าไม่ได้แต่เล่มนี้ไม่ถึงหมื่นนะครับเพื่อนๆราคาเท่าไหร่นั้นนะครับดูคลิปนี้แล้วนะครับเข้าไปดูได้เลยนะครับในไทม์ไลน์หรือ Facebook Fanpage นะครับผมลงให้แน่นอนนะครับเพื่อนๆแบ่งปันนะครับ ต่อไปก็เป็นนี่เลยนะครับ9นิ้วด้ามกระดูก นะครับ9นิ้วนะครับปี62อย่างที่ผมบอกนะครับมีดที่น่าเล่น ที่ลายคลาสสิกแบบนี้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นช่างธนัชชัยนะครับเป็นช่างฝีมือดีนะครับที่ตีมีดส่งวัดห้วยด้วน แล้วได้รับการยอมรับว่า เป็นการตอกมีด ที่มีลาย มีดนี่อ่อนช้อยงดงามที่สุดนะครับอันนี้เป็นลายเสมาเต็มใบหรือเสมาใบโพนะครับ ต่อโค้ดพัด98นะครับออกปี62นะครับ สมัยนั้นนี่ปี62นี่ ไม่ใช่ปี63นะครับที่จะค่อนข้างพบเจอบ่อย แต่62ลงไปนี่ถ้า9นิ้วนี่เป็น pre-order นะครับส่วนใหญ่จะเป็นสั่งทำนะครับ ผมบอกเลยว่ามีน้อยมากนะครับมีน้อยมากนะครับ ไม่เหมือนปี63พอ63นี่เริ่มดังนี่ ต้นปีเนี่ยจะมีน้อยแต่พอ นะครับต้นปีนี่7นิ้ว9นิ้วจะมีน้อยนะครับพอ กลางๆปีขึ้นมาตอนนั้นหลวงพ่อเริ่มมีชื่อเสียงครับคนเริ่มไปต่อคิว นะครับก็เขาจะรู้ว่ายิ่งใหญ่ยิ่งแพงยิ่งใหญ่ยิ่งหายากเนี่ย เขาก็จะทำเพิ่มขึ้นมาเท่านั้นเองนะครับแต่62ตอนนั้นนี่เงียบนะครับวัดเงียบเขาไม่ทำมาอยู่แล้วนะครับมีดในเมื่อทำมาแล้วก็ไม่รู้ว่าจะ จำหน่ายได้ไหมจะ มีใครจะมาบูชาไหมเขาก็ไม่ทำมาเยอะนะครับเขาทำมาแค่ให้รู้ว่ามันมี9นิ้วเท่านั้นนะครับดังนั้นนี่นับเล่มได้เลยนะครับเพื่อนๆนะครับ เล่มนี้นะครับสมบูรณ์นะครับฝักแน่นนะครับ สวยงามมากนะครับเก่าเก็บนะครับเพื่อนๆนะครับ ผมก็ไม่รู้หาได้ยังไงก็หาเก่งจังเลยนะครับเพื่อนๆนะครับ อะไรดีๆก็เอามาอัดคลิปได้หมดแล้วก็รับประกันแท้ตลอดชีพนะครับ ถ้าอย่างนี้เก๊นี่คืน2เท่าแล้วนะครับไม่ต้องมาคุยกันนะครับผมแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นนี่ครับต้นปี63มีเข้ามาอีกหนึ่งเล่ม7นิ้วนะครับ ลายต่อของช่างธนัชชัย นะครับจะสวยงามแบบนี้นะครับหน้าเกลียวนี่สุดๆนะครับสวยจริงๆนะครับ7นิ้วอย่างที่ผมบอกต้นปี63ลงไปนี่ นะครับ จะหายากนะครับจะไม่ค่อยสร้างนะครับแต่ถ้ากลางปีนะครับยุคกลางปีดูยังไงผมดูได้นะครับดูที่โค้ดดูที่ เนื้อเหล็กดูที่ลายต่อผมรู้เลยว่าไม่ใช่ต้นปีแต่อย่างนี้นี่ต้นปีแน่นอน จะสร้างไม่เยอะนะครับเพื่อนๆถือว่าเป็นอะไรที่คลาสสิกนะครับถ้าพวกสายตรงเดินเจอนี่เขาหยิบแบบนี้แหละนะครับ ถ้าวางคู่ๆกันนี่เขาก็จะหยิบพวกต้นปี 63 ลงไปนะครับเพื่อนๆสวยงามครับเล่มนี้นะครับราคาเบาด้วยนะครับเพื่อนๆสนใจก็เข้าไปดูที่ Facebook Fanpage นะครับหรือ Timeline นะครับเพื่อนๆอันนี้ล่าสุดนะครับคุณพระปราบมารนะครับ คลิปเมื่อกี้นี่เอาอันเก่ามาที่ติดจองนะครับเอามาให้ดูแต่อันนี้คือของจริงที่มา พร้อม แบ่งปันนะครับก็คือ เล่มของคลิปที่แล้วนี่อันนั้นเอามาโชว์เฉยว่าเล่มนี้จะมาแล้วก็มาวันนี้นะครับเพื่อนๆสวยงามมากครับผมนะครับใครที่มองหาอยู่นะครับมีดวาระใดๆก็ตามที่ต่อโค้ดวัดนะครับต่อโค้ดพระ99นะครับแล้วก็พบม มีดคุณพระปราบมารดียังไงนะครับก็คือเป็นมีดที่หลวงพ่อดำริให้สร้างเองนะครับยันก็จะเป็นยันในแบบของหลวงปู่เทศวัดสาทะเลนะครับปลุกเสกแบบหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับ เป็นยันเป็นใบมีดยันครูแบบนี้เนี่ยยันพวกนี้นี่ไปดูได้นะครับจะมี ไม่ค่อยเจอนะครับเพื่อนๆไม่ค่อยเจอนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นน่องสิงหน้าเกี้ยวจากนารายณ์เต็มมาเต็มใบครึ่งใบพวกนั้นนะครับแต่ถ้าเป็นยันครูพวกนี้นี่จะมีน้อยนะครับในมีดวาระเท่านั้นนะครับเพื่อนๆนะครับมีดวาระนี่หยิบมาเรารู้ครับว่าสร้างวันไหนอะไรยังไงกี่เล่มนะครับโดยการสร้าง 1,000 เล่มเท่านั้นนะครับไม่รู้หายไปไหนหมดแล้วช่วงนี้นะครับหายากมากนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่เลยนะครับอย่าลืมนะครับ เหล็กน้ำพี นะครับเป็นรองแค่เหล็กไหลนะครับมีเทวดาคุ้มครอง การจะเอามาใช้เอามา ทำ ใดๆก็ตามนะครับต้องมีพิธีกรรมบวงสรวงเสมอนะครับไม่งั้นไม่สามารถเอาทำมาได้แล้วประสบความสำเร็จนะครับเพื่อนๆ ของดีปีลึกนะครับ99เล่มอยู่ไหนหมดนะครับใครมีเอามาโชว์นะครับเพื่อนๆ เล่มนี้เป็นเล่มแรกที่แอดมินได้จับนะครับและได้เจอนะครับผ่านตาไม่เกิน5เล่ม นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องนัวของเรานะครับคลิปนี้ก็ขอบารมีของหลวงพ่อพัฒน์ปุญญากาโมนะครับโดยเฉพาะพระบูชาองค์นี้นะครับเพชรกับนะครับกับร้ายกลายเป็นดีนะครับถ้าใครดีอยู่แล้วก็ดีๆยิ่งขึ้นไปนะครับขอให้เพื่อนๆนะครับมีความสุขความเจริญนะครับด้วยอายุวรรณสุขภละลาภยศสุขสรรเสริญสติปัญญาปฏิภาณธนสารตุบัติอุปสรรคใดๆโรคภัยใดๆก็ขอให้มลายสิ้นไปนะครับขอให้มีความสว่างทั้งทางโลกทั้งทางธรรมตั้งแต่บัดนี้ตราบเข้าสู่พระนิพพานเถิดครับผมสาธุครับผม